ครับสวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กบลุยเดียวนะครับ สำหรับวันนี้ครับ วันนี้เป็นวัน ศุกร์นะครับ เป็นวันธรรมดาครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดน้ำดำเนินครับ ดำเนินสะดวกครับ อยู่อำเภอบ้านแพ้วนะครับ ผมเพิ่งเคยมานะที่ตลาดน้ำวันนี้น่าจะเป็นวันท่องเที่ยวอ่ะมีคนเต็มเลยนะครับ แต่ว่าดูลักษณะแล้วคนเยอะมากเลยครับ มีนักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ อันนี้ก็ มีเขาใช้ รถ รุ่นคล้ายๆกับผมนะครับผมก็มาถาม เขามาจากเชียงใหม่แล้วเนี่ย อาชีพเขาคือเป็นฟรีแลนซ์เหมือนผมเลยนะครับพอเก็บตังค์ได้ปุ๊บเขาก็ไปท่องเที่ยวครับ เขาบอกอยู่เชียงใหม่ เขาไปใต้มาแล้วด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะแล้วค่ำไหนก็นอนนั่นนะครับเขามากัน2คนกับแฟนเขานะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ไปครับ <laughs> ยังอยู่แถวๆนี้อยู่นะครับ ก็หาตกปลานะครับเดี๋ยวผมจะไปเดินดูนะครับ ตอนนี้ก็มาสายแล้วครับ ตอนนี้ก็จะ10 โมงแล้วครับ
โอ้โห ชิมก่อนไหมล่ะ
อันนี้เขียวเสวยป่ะครับ
นี่ ชิม ชิมอ๋อเขียวเสวย
อ๋อ
นี่ชิมมะมุดที่มือป้านี่
ละมุด
อร่อยอันดับหนึ่ง ของดำเนิน กินเลย
อันนี้เท่าไหร่ครับที่ปอกแล้วอะ
ที่บอกแล้ว50
ละมุดไม่เอา
ละมุดก็อร่อยไป
ขอบคุณครับ ได้แล้ว มะม่วงเขียวเสวย50 บาท เนี่ยก็จะดูตามคลองเนี่ยแต่ดูแล้วน่าจะตกไม่ได้หรอก คนเยอะมากเลยแล้วก็มีเรือเยอะนะครับ ผมข้ามไปฝั่งนู้น ก็มีเรือเงี้ยให้นั่งนะครับ นั่งแล้วก็พาย แปลกๆเงี้ย ชาวต่างชาติน่าจะชอบนะ เขาเขียนว่า10 ถึง 15 นาทีครับ100 บาท มันเป็นปลาอะไรอ่ะ เมื่อกี้ถามป้าเขาอะ ป้าเขาบอกว่ามีทุกวัน ผมก็ไม่เคยมานะครับ อร่อยดีนะ ตรงนี้น้ำเชี่ยวอ่ะ
ไม่เอา 22เล็กไป
ไปดีกว่า ไปดีกว่า มีหมาตัวนั้นนะ เขาบอกมันกัดด้วยอ่ะ ก็เลยไม่กล้าเดินไป ตอนแรกก็เดินไปดูเลยนะครับ ดูท่าเรือตรงนั้นน่ะ แต่ดูแล้วมันน่าจะตกไม่ได้หรอกเพราะว่าเรือมันวิ่งเยอะนะครับถึงว่าตรงนี้ไม่มีคนเลยอะ <laughs> ตรงนี้ไม่มีคนเดินมาเลยไปเดี๋ยวเดินมาดู ตรงอื่นบ้างนะครับถ้ามันตกปลาไม่ได้ไงเดี๋ยวผมจะไปที่อื่นนะ คนบานเลยนะ ตรงนี้ก็มีของขายด้วย นี่ก็เตี๋ยวเรือของจริงนะ โอ้โหเพิ่งเห็นตกใจ โนโนนะ ตอนแรกไม่รู้คืออะไรไง พอบอกงูปุ๊บไม่เอาเลยนะ เท่าที่ดูนะครับไม่มีนะ ไม่มีที่ให้ลงหรอก คนเยอะมากครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นเนี่ยเป็นไงบ้าง ก็ไม่รู้นะมันน่าจะมีปลากระสูบแหละ ดูจากน้ำอ่ะน้ำมันก็ ไม่ได้เสียอะไรมากนะครับดูน้ำใสอยู่ ขี่ออกมาจากตลาดน้ำนะครับนิดนึงครับผมก็หาซอยที่จะเข้ามาตรงคลองเนี้ย นะครับว่าจะมาเดินดูนะครับ เฮ้ยแต่มันก็น่าสนใจนะ ไปดูที่อื่นดีกว่า เชี่ย วิ่งกัน ชิบหายเลยตรงเนี้ย ไปหาที่อื่นดีกว่านะครับไปลองดูที่อื่นดูมาอีกแล้ว ตรงนี้ไม่มีเรือเลยครับ ตรงนี้เป็นโรงเจอะไรสักอย่าง ก็เลยขี่รถเข้ามาลองดู เดี๋ยวจอดรถตรงนี้ได้เลย ก็เดินตีลองเดินตีดูชุดที่ผมใช้วันนี้ครับเป็นคัน4ท่อนนะครับ 3-6 นะครับ รอกเป็นไดว่าลูเวียสครับเบอร์ 2,000 นะครับ สาย PE 0.4 นะครับช็อคหน้าผมใช้เป็นขนาด10 ปอนด์นะครับ เหยื่อผมใช้เป็นตัวนี้นะครับเป็นเหยื่อเป็นซิลครับเหยื่อลอยครับ นี่คือเปลี่ยนเป็นอาจิแล้วนะครับ ยังไม่โดนกัดยังไม่อะไรเลยนะครับเงียบ กิ๊บ กี้มีตัวนะมีตัวไล่อยู่ใต้บันได เจ้าถิ่นบอกอย่ามานะเว้ยกัดนะเว้ยไอ้ตรงนี้ มันมีปลาเลย โดนแล้วโดนแล้วกูโดนตอนไหนไม่รู้ ชอบ ตัวแรกครับ เหมือนตอนแรกอ่ะมันก็จะออกมากัดตรงนี้นะ เหมือนมันมีตัวอยู่ตรงเนี้ยผมเห็นอยู่แล้วมันไล่กัดเหยื่อผมทีแล้วมันกัดไม่โดนนะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นอาจินะครับ โดนเลยครับตัวแรก กระสูบบ้านแพ้วครับ ไป นึกว่าจะไม่มีนะ เคาะอยู่ตั้งนานนะครับไม่กัดสักทีครับ จะอยู่ใต้บันไดอยู่เงี้ย ใต้ซอกใต้มุมอะไรเงี้ยน่าจะอยู่แบบนี้นะครับ ต้องหาวิธีการเล่นให้มันได้ตัวเราก็ไม่รู้นะผมก็ไม่ได้มานานแล้วไอ้ตรงนี้ผมก็ไม่เคยมาเลย ที่ตีลงไปมันก็เหมือนจะไม่กัดอยู่เฉยติดเลย ใช้วิธีแกว่งครับ มีตัวอยู่นะ ตอนไล่ตีกลับมาก็มีครับมีขึ้นมาโฉบ แต่ว่ามันไม่โดนเบ็ดมันขึ้นมาโฉบปุ๊บแล้วมันก็มันเหมือน มันสุดจังหวะไอ้นี่พอดีอะจังหวะเหยื่อผมยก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 ไงผมใช้วิธียกยกแล้วก็แกว่งไปแกว่งมาอะไรเงี้ย บางทีมันก็มาแต่ว่ามัน ไม่กัดเหยื่อนะครับมันเหมือนมันรู้อะ อันนี้ก็มาสุดละ เดี๋ยวก็ไปหาหมายใหม่นะครับไปลองหมายใหม่ดูตรงนี้ก็โอเคไล่ลองแล้วนะครับก็ ค่อนข้างที่จะกัดยากอยู่นะครับแต่ว่ามีตัวไม่มีครับมีตัวอยู่ เดี๋ยวรอนั่งพักสักพักก่อนนะเดี๋ยวไปหมายใหม่กันนะครับ ก็ครึ่งทางแล้วนะที่ หมายที่เราจะไปนะครับ ทางนู้นสวยดีอะ แล้วตัวที่สอง โอ้โห ช็อก โอ้โห ตัวนี้ขึ้นมาชาร์จเลยครับ มีไซส์สวยอยู่ครับตัวนี้ ไปเลยหลุดไปแล้ว <laughs> ไม่ได้ถ่ายรูป ก็เลาะริมๆดู โดน โอ้ยอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ครับ <laughs> ไฟบังคับนี่ ลากไปกลางคลองแล้ว ลากไปกลางคลองแล้ว โอ้โห โอเค ตัวใหญ่ นี่มันอยู่ริมๆครับ โอ้โหตรงนี้ไซส์เบิ้มเลยครับ มีท่าน้ำเปล่าวะ คนมีท่าน้ำตรงนู้น โอ้โหตรงนี้ไซส์ใหญ่อะ ไซส์ใหญ่ครับมีท่าน้ำหมด แกว่งแกว่งแกว่งริมริมครับกัดเลย มีท่าน้ำพอดีเลย สวยๆเลย เรียบร้อย เรียบร้อย อุ้ยไซส์สวยครับ โอ้โห นี่หล่อเลยครับ โอ้น่าจะมีครึ่งโลครับตัวนี้ หล่อเลยครับน่าจะมี เกือบโลครับตัวนี้ครับ โอ้ดูดิกัด นี่ ติดอย่างนี้ไม่หลุดแน่นอนครับ คลองดำเนินนะครับโอ้โห มาก็เดี๋ยวผมปล่อยครับนี้เผอิญว่าเขาขึ้นมานานไปหน่อยเขาก็เลย พักปลาสักแป๊บหนึ่งครับ พอตั้งตัวได้ก็ไป ตัวเมื่อกี้
อ่ะ
ปล่อยไปแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาครับตกเล่น
อ้าว ตกให้มันปัก หลุดแรงแล้วก็ทิ้งซะ
ครับ ตกให้มันเจ็บเล่นครับ จะตกยังไงก็เรื่องของเรานะครับว่ายังไงก็เรื่องของเขาครับไม่เกี่ยวกับเราครับ เราตกได้ครับเราจะปล่อยเราจะกินก็เรื่องของเรา นะครับแต่ส่วนตัวผมปล่อยนะครับ อยู่ริมๆเนี่ยแหละครับอยู่เนี่ยมันเป็น แนวสาหร่ายอย่างเงี้ยมันจะอยู่ใต้แนวสาหร่าย แล้วก็อยู่ริมๆส่วนใหญ่อยู่ริมๆนี่หมดเลยครับริมขอบเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลอง เล่นริมๆเลยนะครับตอนแรกผมเล่นเนี้ย เล่นในนี้เลยแม่งกัดปุ๊บแม่ง ลาก ย้อนท่อไปเลยนะครับนะครับ <laughs> อันนี้แกว่งเป็นเลข8นะ ตามที่เขาบอกในคลิปเลยอะแกว่งมาเลข8กัดเลย ตัวเล็กครับตัวนี้ แกว่งเป็นเลข8กัดเลยนะเนี่ยซอกเนี่ย ตอนแรก ผมลากไปลากมามันไม่กัดอะ มันเหมือนมันสุดแล้วตกพอดีอะอันนี้ผมก็ลองหมุนเป็นเลข8ตามคลิป ที่เขาเคยมาตกอะ ได้เลย <laughs> ติดขึ้นมาเลยตอนนี้ก็ บ่าย 1:30แล้วนะครับ น่าจะตกอีกสักพักหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวไปลองดูกันนะว่าหมายนี้จะมีผลงานไหม นะครับเดี๋ยวก็เดินลองเดินดูนะสองฝั่งเลย ครับไป นี่สภาพหมาย ผักก็เยอะอยู่นะ แต่น้ำก็ไหลเหมือนหมายแรกเลย ครับเดี๋ยวมาลองดูกัน แต่มันจะมีขอบๆเนี้ย ที่เราจะพอเล่นได้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลงานหรือเปล่านะครับที่นี่ ตอนนี้น้ำขึ้นสุดเลยนะ ดูดิ ขึ้นมาเกือบถึงสะพานเลยนะครับ น้ำมันมีขึ้นมีลงนะครับ เพราะว่ามันอ้างอิงมาจากแม่น้ำแม่กลองครับ โอเค เดี๋ยวมาลองดูกัน เดี๋ยวมีผลงานจะถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอหาก่อน จะอยู่ริมๆเลยอะริมๆขอบๆเลย นี่ไงโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว <laughs> ตัวเล็ก ได้แล้วครับแต้มแรกสำหรับหมายนี้ครับ ปล่อยครับ หนีแล้วเมื่อกี้มาเป็นฝูงเลยมา 2-3 ตัว คือหมายของเราอ่ะมันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันก็มีสวะอะไรมาเต็มเลย ตรงนี้เต็มเลย มันก็ไม่สามารถที่จะตกปลาได้ครับตรงนี้ ปลามันอยู่ในนี้หมดเลยเนี่ยมันอยู่ตามร่องตามขอบเนี่ย มันไม่ออกไปอยู่ข้างนอกเลยนะปลา ในนี้ไม่มีปลาเลยนะ เดี๋ยวผมเดินไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะ ถ้าไม่ได้ยังไงผมก็จะกลับแล้วนะ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ น่าจะพอแล้วตอนนี้บ่าย 3นะครับ ก็เดี๋ยวเดินทางกลับอีกประมาณ2 ชั่วโมง น่าถึงเย็นพอดีครับ ผลงานวันนี้ก็ได้ไป กี่ตัวจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าไม่เยอะนะครับ แต่ว่าได้ตัวใหญ่ไปตัวหนึ่งแล้วก็ได้ตัวเล็กๆอ่ะ ตัวเล็กๆไปประมาณสัก 2-3 ตัวมั้งครับ นะครับสำหรับหมาย คลองดำเนินนะครับ เส้นคลองดำเนิน อำเภอบ้านแพ้วนะครับ ก็มาลองดูครับ สำหรับทริปนี้ นะครับ ก็ ไม่แห้วก็ดีแล้วครับโอ้โห <laughs> ดูดิมาเต็มเลยครับเนี่ย พวกผักตบชวาอะไรมาเต็มเลยครับเนี่ยด้านข้างนี้ก็เต็มเลยมันตีไม่ได้เลยครับ มันไม่มีช่องตีเลยนะครับ ก็ เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปผมจนมาถึงตอนนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ